สวัสดีครับอยู่กับช่อง GBGamer เราจะหันหลังทำไมล่ะอันนี้ อยู่กับเกม เชิญมาทำไม <laughs> 11 มาแล้ว จริงๆมาตั้งนานแล้วแหละ แต่เพิ่งจะเติม ผมจะเติมเงินไปเล็กน้อยนะ กะจะเติมแต่ เดี๋ยวให้ดู trailer วีโอสักนิดหนึ่งของซีซั่นนี้ ไป ตัวละคร สวยกันทุกตัวนะ มาธีมของแบบว่านักล่าหิมะนี่ทหาร CP ก็จะมีอยู่อันนี้ แต่ที่ผมจะเลือกเติมเนี่ย ผมจะเลือกเติม 440 แต่สำหรับคนที่มีงบมากๆนะ ผมแนะนำนะ เป็นชุด 960 เลย จะได้คุ้มกว่า ก็จะได้ทั้งเคียวแล้วก็ล่ม นี่ลายสวยๆ แต่สำหรับคนที่แบบไม่คิดอะไรมาก เติมน้อยๆไปก่อนก็ได้ เพราะยังไงปลายทางก็เหมือนกัน เติมแล้วนะ ก็เชบ นี่ ปั๊บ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  เป็นไงตัวละคร มาตีม หัวเป็นหมา ต้องขออภัยนะ ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่ง ตัวนี้ เกรดเลย สวยตามพื้น กับระเบิด ละคร ก็เป็นตัวที่เท่เหมือนกันนะซีซั่นนี้ ทุกทีผมจะไม่ค่อยเติมครับ แต่ซีซั่นนี้นะ มันออกแบบมาถูกใจเหลือเกิน เหมาะกับเมืองหนาว ไม่ซื้อ ก็จะได้ของมาเยอะแยะ แต่สิ่งสำคัญที่ผมต้องการจากซีซั่นนี้นะ คือ นะ มันชุดพรางนี่มันช่าง <laughs> นะ บางคนนี่เปิดรอบแรกนี่ก็ได้แล้วนะ มันแล้วแต่ดวงนะ ดู ตอนนี้ผมมีงบอยู่เหลืออยู่แค่186เปิด20แล้วมันก็จะเปิดได้คงจะเปิดได้ไม่กี่รอบอะนะ แต่ลึกๆก็อยากจะได้อะ ไม่เอาปืนทองอะไม่เอาเนี่ยปืนทองไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ ติดมาหน่อยก็ได้ ก็เป็นปืน หรือถ้านี้ก็โอเคนะ ปั้นหิมะ นี่ถ่ายรูปแชะชู2นิ้วเหมือนลุงเนี่ยแถว ไม่พูดเอาแหละ มันสวยเหลือเกิน นะ เปิดมารอบแรกนี้ได้เลยได้ไหมนะ ขอแหละ นะเล่นมาตั้งหลายปีแล้ว เล่นมาตั้งแต่ซีซั่น1แล้ว ไม่เคยเติมเลย มาซีซั่นนี้แหละเติมเป็นครั้งแรก นะ อยากมีตัวละครดีๆกับเขาบ้าง นี่ใช้แบบพอเพียงเลยนะพอเพียงเติมนิดเดียว ไม่โลภมาก นะเห็นใจซะหน่อยนะ มาอยู่ด้วยกัน สั่นหัวส่ายหัวดุกดิกดุกดิกนี่ เอาละครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหม เปิดรอบแรกไปก่อนเลย พึบ แม่ ตื่นเต้นตื่นเต้นอยากได้อยากได้จริงๆ กดไปพึบนึกว่ามันจะสุ่มไปเลยมี ยืนยันการใช้20การสุ่ม1ครั้งหรือไม่ ซื้อ ครับ ออกไหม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  ปืน เอาละ คิดซะว่า นะเทศกาลมันก็ต้องมี ของขวัญนิดหน่อยแหละ ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส อันนี้อะไร 25% อ๋อได้ส่วนลดอุ้ยดีดีดีเนี่ยเป็นไงเกม ดีอย่างนี้เราก็ต้องสนับสนุนนะ นี่พูดขนาดนี้แล้วนะ ต้องมาแล้วนะ มา พึบ มาทำไม มึงข้ามทำไม โอ้ย ล่ม เอ้ย เส้นเลือดเริ่มมาแล้วหัวเริ่ม เหงื่อแตกแล้วคราวนี้ เปิดรอบที่3นี่90เลยเหรอ ไม่ได้ นะ มาอยู่เถอะ นะ เติมแล้วนะ นี่ มาเหอะอย่าสายหัวเลย นะ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสถ้าไม่มาก็ไม่อันนี้รอบสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย90 CP นี่ นะ ขอแหละ ปั๊บ อะไรก็ได้ดีๆตอนนี้ โอ้โห มาเป็นรถ จบแล้ว ไม่ได้ เจ๊ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ช้ำใจเหลือเกิน ทำไมไม่มา ไม่มา โอ้ย เศร้าเหลือเกิน คนอื่นนี่เขากดทีเดียวบางทีเดียวได้ 2 ทีได้ ดื้อนะเราเนี่ย แต่ผมก็ยังไม่หมดนะหวังนะ ถ้าเก็บแรงไปก็น่าจะพอดีแหละ เพราะก็จะมี ส่วน ได้ในการเล่นนิดหน่อยแต่ผมอาจจะมาเปิดอีกรอบนึง ขอจบแต่เพียงเท่านี้